คุณว่าฉันว่างมากใช่ไหม ไม่มีอะไรทำก็เลยซื้อกระทะไฟฟ้ามา สามีฉันนะ ใช้เงินเดือนฉันหมดไปเดือนนี้ ทำอาหารให้กินทุกสามวัน จะทำยังไงดีล่ะที่รัก มีห้าระดับให้ปรับได้ ยังเป็นวัสดุหินภูเขาไฟ ไม่ติดกระทะเวลาทอดอะไร ฟังเสียงซูซ่านี้สิ กินเสร็จใช้กระดาษเช็ด ไม่ต้องล้างกระทะเลย ตอนเช้าใช้ทำไข่ทอด ทำแพนเค้กก็ได้ทั้งนั้น
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กระทะไฟฟ้าของเรากำลังเป็นที่นิยมมาก ทางร้านของเราได้ผลิตออกมาแล้ว ปกติถ่ายรูปไม่สามารถเสียบปลั๊กได้ ใช้งานง่ายมาก ถ้าชอบลองซื้อกลับไปใช้ดูนะครับค่ะ
เตาย่างไฟฟ้านี้ ผมขอแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับ ไม่อย่างนั้นหน้าร้อนนี้ คุณจะกินเนื้อวัวไปทั้งตัวแน่ๆ ที่สำคัญฐานเคลือบหิน ไม่แฟน ย่างเนื้อแล้วหอมมาก มี ห้า ระดับให้ปรับอุณหภูมิได้ ยังมีช่องระบายน้ำมัน ทำให้น้ำมันส่วนเกินไหลออกไป ทอดไข่โดยไม่ใช้น้ำมันก็อร่อยสุดๆ ปกติทำแป้งทอด ทอดปลา ก็เยี่ยมยอดมาก ตัวหม้อเป็นแบบชิ้นเดียว เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมาก
เราคือร้านค้าที่มีความซื่อสัตย์ คุณภาพดีกว่า ราคาถูกกว่า ไม่ต้องเดาแล้ว ตอนนี้เรามีกิจกรรม คลิกลิงก์ด้านล่าง ทั้งหมดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายตรงจากโรงงาน ส่งฟรีถึงบ้านแม้แต่ชิ้นเดียว
ฉันเสียใจจริงๆ ตั้งแต่ซื้อกระทะไฟฟ้านี้ สามีก็ชวนเพื่อนมาบ้านเพื่อปิ้งย่างบ่อยๆ บอกเลยนะ เนื้อที่ย่างบนกระทะหินนี้หอมมาก และไม่ติดกระทะเลย ฟังเสียงน้ำมันที่กำลังเดือด ปรับระดับความร้อนได้ถึง ห้า ระดับ จะช้าหรือเร็วก็ได้ น้ำมันส่วนเกินยังเทออกได้ผ่านช่องนี้ เพราะกระทะไม่ติดดี ฉันเลยชอบใช้ทอดไข่ ทอดสเต็กหรือทำแพนเค้ก กระทะนี้ทำความสะอาดง่าย แค่เช็ดสองครั้งก็สะอาดแล้ว
โชคดีที่สองวันก่อนฉันไม่ได้รีบซื้อ ไม่คิดเลยว่าจะเจอโปรโมชั่นใหญ่ในวันครบรอบแบรนด์ เจ้าของร้านเดอะกาเชียน สิบเอ็ด ปล่อยโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฉันอดใจไม่ไหวรีบสั่งซื้อสองเครื่องทันที นี่คือเตาย่างที่ได้รับคำชมเยอะมาก ต้องมาบอกทุกคน วันนี้สั่งซื้อหนึ่งเครื่อง จ่ายแค่เท่าราคาเปาไส้เดียว ก็เอากลับบ้านได้แล้ว ใครที่เคยคิดว่ามันแพงรีบคว้าเลย ถ้าช้าของหมดอดได้นะ
ฉันใส่ลิงก์ของถาดย่างนี้ ไว้ในรถสีเหลืองใต้คลิปแล้วนะ พวกคุณก็ลองสั่งกลับไปใช้ดูบ้างสิ อืมเพื่อที่เราจะได้ย่างเนื้ออย่างอิสระที่บ้านกัน